แม่และลูกอยู่บ้านนะคะ จ้างให้ก็ไม่ขอออกไปเดินค่ะ เพราะว่าจะช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะนอนอยู่บ้านอย่างเดียวค่ะ แต่เรามาอยู่บ้านเพื่อนนี่นะคะ บอกได้เลยค่ะ ไม่ได้อยู่เฉยๆค่ะ สวัสดีค่ะ ดาวครอบครัวตัวเองนะคะ หลังจากที่แบบว่าหลังจากงานตีฮาเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็พาเด็กๆไปที่ park นะคะ เพราะว่าก็จะพาเด็กๆออกนอกมงนอกบ้านบ้างไปเดินอะไรบ้างก็คืออย่างว่านะคะ ที่ดาวพูดไปก็เพื่อนดาวเขาเป็นคนที่แบบชอบมีแผนการตลอดนะคะ แผนการนะที่นี้ก็คือชอบไปนู่นไปนี่โดยที่เขาอยากจะให้เด็กๆมีกิจกรรมทุกวันนะคะ ก็คือแบบดาวลูกเขาก็จะบอกว่าเออหนูไม่อยากอยู่บ้านหนูเบื่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก่อนจะเข้าเรื่องการไปเดินนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปเดินที่เมืองลาสตอกค่ะหรือว่าพวกเป็น village นะคะ village ตัวนี้ก็อาจจะไม่ใหญ่มากนะคะ ในหมู่บ้านนี้ก็คือมีร้านค้าแล้วก็ที่นี่มีพิพิธภัณฑ์นะคะ เหมืองแร่นะคะก็คล้ายว่าคนเข้าไปขุดเหมืองแล้วเหมืองแร่นู่นข้างนงข้างในได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าคุณสามีพาดาวเข้าไปดูแล้วล่ะรอบหนึ่งตั้งแต่สมัยที่ดาวเข้ามาใหม่ๆ เพราะว่านางบอกว่ามาดาทวดขุมทวดนางทำงานที่นี่นะคะ ก็เลยเข้าไปดูนะคะ แล้วก็ที่นี่มันจะไม่ค่อยมีที่เที่ยวเท่าไหร่หรอกค่ะ ก็มีแค่พิพิธภัณฑ์นะคะ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นร้านค้านะคะ แล้วก็มี park park นี่ค่อนข้างจะใหญ่นะคะ เด็กๆก็เลยจะชอบมากันที่นี่นะคะ แล้วทีนี้นางก็จะพาดาวไปเดินนะคะ ดาวก็ไม่เคยเดินหรอกโซนนี้ แต่เคยเดินอีกโซนหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ไกลมากก่อนหน้านั้น ถ้าใครเห็นก็จะมีคลิปที่น้องอเล็กซานดราใส่เสื้อกันหนาว rainbow นะคะ ก็ถ่ายรูปออกไปก็คือเคยมาแล้วแหละอันนั้นช่วงนั้นมันจะสั้นนะคะ มันไม่ได้ยาวมากขนาดนี้ ดาวก็ไม่รู้หรอกค่ะว่านางจะพาดาวไปเดินที่ไหน ดาวก็เดินตามหนังต้อยๆนะคะ สังเกตไอ้ตัวเล็กนะคะ แม่เดินไปแป๊บนึงนางก็รอนะคะ อันนี้รอบที่2นะคะ เดี๋ยวจะเดินไปอีกรอบนึงเดี๋ยวนางก็จะรออีกนะคะ เดี๋ยวค่อยมานับกันนะคะ ว่านางจะรอดาวกี่รอบเป็นคนที่ติดแม่มากเลยนะคะ เวลาจะไปกับเพื่อนก็ต้องแบบรอหมามีด้วยหมามีก็มัวแต่ถือกล้องถ่ายวิวให้ทุกคนดูนั่นแหละค่ะ เดินออกมาก็เลาะมงเลาะบ้านคนอื่นเขามานะคะ แต่มันก็จะมีรั้วกั้นนะคะ ทุกคนค่ะ และที่นี่อูรู้สึกว่าโอ้ต้นพีชเยอะโอ้ไม่ใช่พีชสิอันนี้แพรนะคะ และแพรของเขาดกมากๆนะคะ หล่นเต็มพื้นเยอะมากๆนะคะ อันนี้เขาจะไม่มีกินเขาก็จะไม่กินกันนะทุกคนค่ะ มันก็จะขึ้นทั่วไปนะคะ แล้วก็รู้ไหมว่าในพื้นเนี่ยมันเยอะมากนะคะ ช่วงแพรมันออกเนี่ย แล้วรู้ไหมซูเปอร์มาร์เก็ตเขาขายเท่าไหร่เขาขายอยู่ประมาณ2ปอนด์ก็คือ2ปอนด์ประมาณถุงเกือบ100 บาทบ้านเราแค่ประมาณ5ลูกนะทุกคนมันแพงเว้ยแต่ทำไมแบบนี้ไม่มีคนเก็บกินนะคะ แต่ก็คือซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตน่าจะดีกว่าอะไรประมาณนั้น แต่ที่จริงไม่ใช่นะคะ ต้นมันค่อนข้างจะสูงและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ใช่อยู่ในบ้านคนไง มันก็คือเป็น the public ก็คือแบบทั่วไปอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีคนเก็บนะคะสำหรับบ้านไหนที่เขามีลูกพงลูกแพรหรือว่าแอปเปิลนะคะ เวลาช่วงฤดูมันออกมานะคะ มันจะเยอะมากบางคนเขาก็จะเก็บใส่ถังใส่อะไรเนี่ยเอามาวางไว้หน้าบ้านแล้วเขียนว่าฟรีใครเดินผ่านนู่นนี่นั่นขับรถผ่านก็สามารถมาหยิบเอาไปได้เลย เขาก็จะแบบว่าแจกฟรี แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบแพบเหล็กทั่วไปนะน้อยมากที่จะมีคนเก็บ แต่ถ้าว่ามันแบบว่าไม่ได้สูงมากเหมือนแบบนี้ก็จะมีคนเก็บ แต่ตรงนี้ระหว่างเราเดินอ่ะเขาก็จะบอกแล้วแหละค่ะ ตั้งแต่ทางเข้ามานะคะ ว่ามันจะมีต้นแอปเปิลนะต้นแพรอะไรอย่างเงี้ยสามารถเก็บกินได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะบอกตั้งแต่ดาวตอนเข้ามานะคะ ดาวก็เห็นแล้วแหละก็คือมันจะเป็นซุ้มเหมือนต้นแอปเปิลทั้งสองข้างเลย พากันอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วก็พากันปีนต้นเอาลูกแอปเปิลนะคะมากินกันนะคะ ส่วนดาวก็จะไปมันจะมีทั้งแอปเปิลฝั่งหนึ่งก็ฝั่งขวามือก็จะเป็นลูกแอปเปิลใหญ่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งซ้ายเป็นลูกแอปเปิลเล็กนะคะ ดาวกับน้องอเล็กซานดราเลือกแอปเปิลเล็กค่ะเพราะดาวรู้สึกว่าเวลากินลูกแอปเปิลเล็กๆอ่ะรู้สึกว่ามันจะหวานกว่าแล้วก็อร่อยกว่านะคะ อร่อยกว่ามากกว่าตัวลูกใหญ่ๆนั่นเองค่ะ แต่เพื่อนดาวเขาก็จะปีนเลยนะไอ้ต้นแอปเปิลใหญ่นะคะ ได้คนละลูก2ลูกนะคะ แล้วก็เดินกันต่อค่ะสำหรับปลายทางตรงนี้ดาวไม่แน่ใจนะว่ากี่กิโล เพราะว่าเราดูแผนที่แล้วมันก็คือไม่ได้เป็นแบบว่าเส้นอ้อมไงทุกคนก็ดาวก็ไม่รู้หรอกดาวก็เดินตามเพื่อนมา แล้วก็เพื่อนก็ดูแผนที่ก็เดินมาตามตูดกันนะคะ ก็ไม่ได้ใส่ใจหรอกว่ามันจะไกลหรือไม่ไกลก็ได้แอปเปิลกินกันไปตลอดทางนะคะ เดินมาครึ่งทางก็ยังมีอีกนะคะ ต้นแอปเปิลระหว่างทางเราจะเก็บก็ได้นะคะ แต่ก็อย่างว่ามันอันนั้นมันก็จะเป็นแอปเปิลเขียวเราก็ไม่ได้เก็บกินนะ เพราะว่าแอปเปิลเขียวก็ไม่แตกต่างกับแอปเปิลแดงหรอกค่ะทุกคนมันก็อร่อยเหมือนกัน แต่ก็คือว่ามันเต็มถุงแล้วไงก็เลยเก็บเพิ่มไม่ได้นั่นแหละค่ะ เดินออกมาก็เดินต่อไปอีกนะคะ มันก็จะมีเส้นทางเขาบอกนะคะ ว่าฝั่งนี้ม้าสามารถแบบว่ามาได้แบบอีกฝั่งหนึ่งม้ามาไม่ได้นะคะ ที่จริงที่เนี่ยมันยาวมากเลยนะทุกคนค่ะดาวว่าเดินประมาณสัก 45 นาทีนะคะ ตลอดพวกดาวเดินมาเนี่ยดาวก็คิดว่าประมาณกิโลครึ่งนะแล้วก็พอเดินไปสักพักหนึ่งนะคะ สุดทางแล้วก็นางก็บอกว่ารู้ไหมนางก็บอกว่ามันไม่มีเส้นอ้อมมันไม่ได้เดินแบบเป็นวงกลมนะ เราจะกลับไปที่จอดรถก็ไม่ได้นะคะ ก็วกกันเดินกลับมาเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนค่ะก็เดินกลับไปกลับมาดาวก็ว่าปาไป3ชั่วโมงนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็เด็กๆถามว่าบ่นไหมก็ไม่มีบ่นนะคะ ก็แบบว่ามีเด็กๆหลายคนเดินเป็นเพื่อนกันแล้วคุยกันนู่นนี่นั่นมันก็สนุกนะคะ เด็กๆก็ enjoy ตรงนี้ไป แล้วก็บอกว่าได้เลยว่าเป็นทางที่แบบเดินไกลมากๆนะคะสงสัยเด็กๆคืนนี้คงจะนอนหลับฝันดีแน่นอนเพราะว่าเหนื่อยนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าดาวไม่ค่อยได้พาลูกเดินอยู่แล้ว แต่รอบนี้ก็พานางมาเดินนะคะ พอกลับมาถึงบ้านนางบอกว่าอะไรรู้ไหมคะทุกคนคะนางบอกว่ามามีหนูเหนื่อยวันนี้หนูเดินไกลมากๆเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็คือได้ก็ออกกำลังกายนะคะ คืนนี้นางก็นอนหลับฝันดี แล้วก็เตรียมตัวว่าพรุ่งนี้จะไปไหนต่อนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย